สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่นิวฮอลแลนด์นครราชสีมานะคะสงวนพงษ์แท็กเตอร์แล้วก็พี่นะคะ วันนี้พี่อ้อยพาไลฟ์สดอีกแล้วค่ะ วันนี้มาส่งมอบรถนะคะ วันนี้พบเจอกันใน Facebook ส่วนตัวของพี่อ้อยเองนะคะ วันนี้ หลายท่านคงติดตาม ในเพจในเฟซพี่อ้อยแล้วเนาะว่าวันนี้มีการส่งรถค่ะ มีการส่งมอบค่ะ วันนี้นะคะ จะเห็นในภาพนะคะ New Holland TC 48R ค่ะ เย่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  สวยงามมากเลยนะคะ เดี๋ยวไปพายดูรอบคันนะคะ วันนี้ถึงบ้านลูกค้าแล้วค่ะ บ้านลูกค้าแล้ว ตอนนี้น้อง ทีมงานสงวนพงษ์แทรกเตอร์กำลังเตรียมมาลดลง ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ <laughs> เลยบ้านนิดหน่อย
ลูกสาวบอกค่ะกันตรงไม่เป็นค่ะ
<laughs> นอนรับไหมน่ะเมื่อคืนน่ะ ตื่นเต้นกันน่ะเนาะ <laughs> เห็นลูกสาวส่งสติกเกอร์ทักไลน์ไปตั้งแต่เมื่อคืน เช้ามาก็ส่งสติกเกอร์มารอรับรถใหม่เข้าบ้าน ได้เลยค่ะหนูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวจะพูดคุยกับลูกค้าด้วยค่ะ นี่เลยให้ดูรอบคันก่อนนะคะ ทักทายทุกท่านนะคะที่เข้ามา เดี๋ยวไลฟ์สดเดี๋ยวลง YouTube ด้วย
มาบอลุงวัน
<laughs> นี่เลยค่ะ อันนี้ลูกค้านะคะ
อัน แบบว่า อยากได้ให้กันค่ะอยากได้ให้กันข่อยว่าซั่นเจ้ามาเลยจะว่าให้ข่อยเลยเจ้าอยากได้
นี่เรียกญาติพี่น้องมาเลยค่ะอยากได้รถเนี่ยมาดูตอนนี้จัดโปรแรงๆเลยเนี่ย ราคาถูกมากค่ะ โปรแรงๆเลย อันนี้ก็จะเป็นลูกค้านะคะ สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะพี่โมคนนี้พี่โมนะคะ แล้วก็คนนี้พี่อะไรนะคะแนะนำพี่อะไรจ๊ะ
ค่ะ พี่ภาพค่ะ
พี่ภาพเนาะนี่พี่ภาพแล้วก็พี่โมแล้วก็
นี่น้องปาย
น้องปายนี่เลยเจ้าของรถตัวจริงคนนี้นี่ ค่ะ เดี๋ยวพี่อ้อยขออนุญาตคุยกับลูกค้านะคะ พูดคุยกับลูกค้าสอบถามนิดนึงว่า มีความชื่นชอบตรงส่วนไหนของรถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์แล้วก็สำหรับรุ่นนี้เลือกมาใช้งานอะไรเอ่ยค่ะ
ว่ามัน งามอยู่ครับงามแล้วก็แห้งมันดีน้ำ
จ้ะ แดงดีด้วยเนาะสวยงามเนาะ
สวยงามน้ำ การ ทำงานก็คงจะดีอ่ะ
<laughs> ตรงนี้พี่โมเอามาใช้งานอะไรค่ะตรงนี้
ไอ้ทั้งหน้าทั้งไรครับ
ทั้งนาทั้งไร่เลยเนาะส่วนตรงนี้เนาะค่ะ
ครับหน้าอะไร มี
ส่วนมากก็เน้นตรงนาเนาะ
ครับหน้า
เห็น ขับรถผ่านมาตอนนี้หว่านข้าวอะไรกันเรียบร้อยข้าวเขียวเลย
ครับวานเริ่มลงวานเขากันละหลายแล้ว
จ้ะ ค่ะ
เนี่ยจะรอรถใหม่หวานข้าว
ก็ ใช่ตอนนี้พี่ โมก็รอรถใหม่เลยตอนนี้
รถใหม่หวาน
เพื่อนเพื่อนอะไรนะเพื่อนบ้านเขาหว่านกันหมดแล้วแต่พี่โมยังก่อนเดี๋ยวรอรถใหม่ <laughs> เอาเลิกเอาใช้ จังบอกได้รถใหม่มานี่ได้ข้าวดีแน่นอนปีนี้ <laughs> สวยด้วยแล้วก็พี่เขาได้โชคดีมากๆเลยได้ช่วงที่ได้ลดราคาค่ะในช่วงลดราคาได้โปรพิเศษเลยตอนนี้ค่ะ ก็ทางลูกค้าเลือกรับอุปกรณ์3ชุดเลยค่ะใบมีดผานไถแล้วก็โรตารี่ค่ะครบชุดเลย3ชุดเอามาใช้งานได้เลย ก็ราคาเบาๆเลยค่ะเมื่อวันเสาร์เนาะพี่อ้อยลงรีวิวไปว่า ค่ะ รุ่นนี้ก็ลดราคาเหลือตัว586,000แล้วก็รวมอุปกรณ์3ชุดรวมแล้วก็711,000แล้วได้ส่วนลดเพิ่มอีก ก็เหลือแค่623,000อย่างที่พี่อ้อยบอกค่ะ แล้วก็ทางลูกค้าก็ดาวค่ะดาวอยู่30%ค่ะส่งเป็นรายปีเลยค่ะ ก็นี่เลยนะคะ น้องกำลังเอารถลงแล้วค่ะ ทักทายทุกท่านนะคะที่กำลังมองหารถอยู่นะคะ เข้ามาดูคลิปนี้เลยนะคะยังทันอยู่นะคะโปรโมชั่นยังทันอยู่ค่ะเดือนนี้ค่ะยังทันอยู่ เข้าไปดูใกล้ๆเลยนะคะ ค่ะ
โอ้ยใหญ่ก็รถบักคันนั่นหลาย
<laughs> ใหญ่กว่าเนาะชอบไหมคะ
ครับ
ชอบเอาอีกคันหนึ่ง
เดี๋ยวพี่ก็
เย้
<laughs> นั่นเนี่ย
ต้องใกล้เขาเถอะสนใจอยู่เนี่ย
เอาอีกคันหนึ่งเนี่ย นี่เลยค่ะ นี่เลย ลดลงแล้วนะคะ48R เรียบร้อยแล้วค่ะลดลงเรียบร้อยแล้ว โปรเด็ดๆกันเลยนะคะยังมีเวลาเหลืออยู่นะคะตอนนี้ค่ะถึงสิ้นเดือนนี้ค่ะจับจองกันได้รับรถเดือนหน้าก็ได้นะคะแต่จองแล้วได้โปรโมชั่นตัวนี้เลยค่ะ3ชุดนี้นะคะ อุปกรณ์3ชุดนี้ราคา623,000เลยสำหรับ รถรุ่น TC 48R อย่างที่เห็นนี้นะคะ
เอารถที่ไปไหน
<laughs> เอาโรตารี่ไปไว้นู่นก่อนค่ะนี่ก็เห็นหน้าเห็นตาพี่อ้อยแล้วนะคะตอนนี้
ต้นมะขามบอกทำปู่รถ
<laughs> แล้วเดี๋ยวครับออกมาเดี๋ยวถ่ายรูปส่งมอบ ค่ะ เห็นหน้าลูกค้านะโอ้ยปลื้มปิ่มดีใจแทนลูกค้าค่ะ เสียงบอกนอนไม่หลับเลยเมื่อคืนค่ะ ทักทายทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้พี่อ้อยพามาส่งรถนะคะ วันนี้ก็อยู่ในเขตพื้นที่ บ้านสุขสำราญค่ะบ้านสุขสำราญ ตำบลหูทำนบค่ะอำเภอประคำนี่เลยให้เห็นรถด้วยนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ค่ะ บ้านสุขสำราญค่ะตำบลหูทำนบอำเภอประคำนะคะจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะเย่เห็นไหมว่าทุกเขตพื้นที่นะคะตอบรับรถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์ดีมากเลยค่ะค่ะ ชื่นชอบในรถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์ค่ะตะกี้ได้พูดคุยกับลูกค้าเนาะก็รู้สึกดีใจค่ะว่าลูกค้าเลือกรับรถนิวฮอลแลนด์ค่ะ เอามาใช้งานชอบในรูปทรงรูปร่างที่สวยงามแล้วก็ ตอบโจทย์ลูกค้าได้หลากหลายเพราะว่าลูกค้าเอามาใช้ในงานไร่แล้วก็งานนาด้วยนะคะ นี่ก็ประเดิมงานแรกเลยก็จะเป็นงานปั่น ค่ะ หว่านข้าวนะคะ นี่นะคะกำลังเอาโรตารี่ลงค่ะ เมื่อเช้าพี่อ้อยก็เดินทางกันมาตั้งแต่ตี 5จากบ้านค่ะ ก็แวะปั๊มมั่งอะไรมั่งค่ะ นี่เลย ถ่ายทุกท่านนะคะขอบพระคุณทุกท่านเลยที่เข้ามาติดตามนะคะ
เอาด้วยกันเลยจ้า
ค่ะ
เอาด้วยกัน
ได้เลยค่ะเดี๋ยวก่อน <laughs> จะขอสอบถามลูกค้าว่าเห็นทางสงวนพงษ์แท็กเตอร์แล้วก็เห็นทางพี่อ้อยตรงไหนคะที่ได้ตัดสินใจเลือก
โอ้เห็นก็ YouTube จ้ะเปิดดู YouTube จ้ะ
อ๋อดูใน YouTube
YouTube สวยเห็นรถสวยชอบมากเลยค่ะ
<laughs> นี่เห็นไหม เห็นไหม FC พี่อ้อยเยอะนี่เห็นใน YouTube ค่ะแล้วก็เห็นรถนิวฮอลแลนด์นี่ชอบเลยเนาะ
จ้ะพอดีเขาไปไถอยู่ใกล้ๆละใกล้ใกล้นา
ค่ะ ค่ะ
เลยไปสอบถามเขาก็เลยมาเปิด YouTube ดูชอบ
ค่ะ ค่ะ นี่แหละลูกค้าเขาก็จะหาข้อมูลก่อนว่า รถ รุ่นไหนยี่ห้อไหนนะคะที่ ตอบโจทย์ลูกค้าได้ตรงงานใช้งานลูกค้าได้หลากหลายนะคะแล้วก็เรื่องราคา ก็หลายท่าน <coughs> คงรู้แล้วนะคะว่านิวฮอลแลนด์ไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะคะ ค่ะไม่ได้แพงอย่างที่คิดเลยค่ะเปรียบเทียบแล้ว
เขาก็ต้องเอาพวกมันละจ้าหนึ่ง
รวมราคาแล้วอุปกรณ์3ชุดนี่ก็ถือว่าราคาถูกมากๆเลยสำหรับตอนนี้นะคะ สำหรับตอนนี้
บอกเอาไปนู่นนะนู่น
<laughs>
นี่ไม่ต้อง ฮะ เราส้มนี่บ่เอาโอเคโอเค
เอาตรงไหนสวยๆถ่ายรูปสวยๆเอาตรงที่
ไปข้างในดีกว่า
ไปทางข้างหน้าที่ถ่ายรูปสวยๆโอเคเดี๋ยวต้องถ่ายรูปอีก
ตอนนี้มันลงไปมันเหมือนเก็บของ
ค่ะ เอาเป็นเลิกค่ะได้เลิกได้ ลูกค้าก็ได้เลิกช่วงเช้าค่ะ เอาตรงไหนเอาข้างหน้าเลยเนาะข้างนอกเลยข้างหน้าเลยได้เห็นบ้านด้วยบ้านก็สวยนี่ บ้านลูกค้าสวยมากเลยอะค่ะ โอเคเลยตรงนี้แหละเอ๊ะ
หันหน้าไปทางดอกมะลิก็ได้ค่ะ
เนี่ยหันมาตรงนี้
หันหน้าไปทางนู้น
หันหน้าไปตรงนู้น
โอเคค่ะ เขาวิวสวยเนาะ
พี่ภาพบอกว่าเดี๋ยวจะได้ถ่ายรูปมาสวยๆเนาะเนี่ยแก เหมือนพี่อ้อยเลยแบบไปตรงไหนก็อยากให้ มีภาพมีอะไรสวยๆเนาะค่ะลูกค้าน่ารักมากๆเลย โดยเฉพาะลูกสาวน่ารักมากๆเลยไลน์คุยกับพี่อ้อยตลอด <laughs> ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านลูกค้าค่ะเนี่ยค่ะบ้านลูกค้า สวยค่ะ บ้านสวยอะกว้างด้วย
ชอบดอกไม้
พี่ นี่ดอกไม้นี่มีปลูกดอกมะลิเต็มเลยเต็มหน้าบ้านค่ะ
เอาพุทธรักษามาใส่รถด้วย
สวย ค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะเอารถลงเตรียมรอส่งมอบแล้วนะคะ อย่างที่เห็นในภาพนะคะพี่อ้อยจะให้เดี๋ยวจะเดินดูรอบๆอีกคันหนึ่งอันนี้มุมกว้างๆนะคะ นิวฮอลแลนด์ TC 48R นะคะ47แรงม้านะคะตัวนี้นะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นรถ4สูบค่ะเป็นรถ4สูบ เกียร์ 16x16 ค่ะ สำหรับตัวนี้นี่จะเป็นรถเผาตั้งนะคะจะเห็นใกล้ๆนะคะ เป็นรถเผาตั้งค่ะ มีกระบอกเลี้ยวสองข้างซ้ายขวาเลยค่ะเพราะฉะนั้นได้ความคล่องตัวค่ะได้ความ วงเลี้ยวแคบค่ะอันนี้ก็ลูกค้าทำพิธี <laughs> ค่ะแม่ยานางค่ะค้ำคูณเลยค่ะ ค่ะค้ำคูณค่ะ หาเงินหาทองให้ได้มากๆค่ะ ค่ะ ค่ะ มาค้ำมาคูณเลยค่ะ ทำมาหากิน <laughs> อันไหนดีก็ว่าเลยค่ะค่ะแม่ยานางได้มาอยู่กับเรา ค่ะ ก็ตัวนี้เขาจะโดดเด่นเรื่องระบบ PTO อย่างที่พี่อ้อยบอกหลายรอบนะคะเนาะเขาจะมี เกียร์ PTO ถึง3เกียร์ด้วยกันค่ะตั้งแต่540 750ไปจน1,000รอบค่ะ แล้วก็มีระบบพิเศษขึ้นมาคือระบบ Safety PTO ค่ะเวลายกอุปกรณ์ขึ้นสูงเขาก็จะหยุดการทำงานเองโดยอัตโนมัตินะคะเพราะฉะนั้นใช้งานได้ดีมากเลยค่ะ ความสูงก็สูงใช้ได้ค่ะเพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยค่ะเพราะว่าล้อหน้านี้ก็สูงที่20ล้อหลังก็สูงที่26นะคะ วันนี้ลูกค้ารับอุปกรณ์3ชุดนะคะอย่างที่เห็นตั้งแต่ตอนแรก ใบดันผานพวน5จานนะคะของ spt ค่ะสงวนพงษ์แท็กเตอร์ผลิตเองนะคะ ใช้ดีใช้ทนแน่นอนค่ะได้รับการดูแลพร้อมกับตัวรถเลยค่ะเพราะว่าเราผลิตเองเนาะค่ะ ไม่ต้องกังวลเรื่องการบริการหลังการขายนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยรีวิวแป๊บหนึ่ง <laughs> เผื่อมีลูกค้าหลายๆคนสนใจค่ะ
เอามาในป่านไปมึงงาม
ค่ะ ค่ะ
เนี่ย
นี่เลยนะคะ
ลงไปก็ไม่รีวิวสักป่า
โอเค ค่ะ เย้ <laughs> ค่ะก็จะเห็นพี่อ้อยรีวิวไปแล้วนะคะวันนี้ค่ะอย่างที่บอกนะคะวันนี้มาส่งมอบให้กับทางพี่โมพี่ภาพนะคะที่บ้านสุขสำราญนะคะ พี่โมก็ชื่อจริงคือคุณสังค่ะคำพันธ์ค่ะ อยู่ที่บ้านสุขสำราญตำบลหูทำนบค่ะอำเภอประคำจังหวัดบุรีรัมย์นะคะวันนี้ก็ขอขอบพระคุณลูกค้ามากเลยที่ให้ความไว้วางใจ สงวนพงษ์แท็กเตอร์ได้ดูแลท่านนะคะ ได้รับรถแท็กเตอร์นิวฮอลแลนด์มาใช้งานแล้วก็ ให้พี่อ้อยได้ดูแลนะคะค่ะทางฝ่ายขายนะคะ ลูกค้าท่านเดินทางไปถึงไปหาที่โชว์รูมเลยค่ะเห็นพี่อ้อยทาง ช่องทางทาง YouTube ทางเฟซก็ไปหาที่โทรติดต่อกันแล้วก็ไปดูรถที่โชว์รูมที่สำนักงานใหญ่ที่สูงเนินนะคะที่มิตรภาพถนนมิตรภาพค่ะ ก็ขอให้ลูกค้าร่ำรวยร่ำรวยนะคะเดี๋ยวจะพี่อ้อยจะขออนุญาต หยุดการไลฟ์สดก่อนนะคะแล้วก็จะทำพิธีส่งมอบให้กับลูกค้าก่อนนะคะยังไงเดี๋ยวพบเจอกันในโอกาสต่อไปนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ เย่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 